วันเพ็ญเดือนสิบสอง มาลอยกระทงกับ Vivi นะคะ ปล่อยความทุกข์ความโศกไปกับแม่น้ำนะคะ อ้าวคือมืด <laughs> แม่น้ำคงคาไหว้ พระแม่น้ำคงคาแม่น้ำ วันลอยกระทง ไปกับ Vivi นะคะ Vivi ใส่ ผ้าถุงชุดไทยแล้วไปแล้วไปลอยกระทง ขอให้ครอบครัวทุกท่านมีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ลูกชายคุณหมอบอลเอ้ย วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ สาธุ ขอให้ธุรกิจการงานขอให้ ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง นะคะ เพื่อนๆ สุขสันต์วันลอยกระทงเด้อ ขอให้ ดูซิ Vivi ใส่ผ้าถุง <laughs> วันนี้เป็นไทยๆ วันนี้ไม่ออกกำลังกายแล้วจะทำบุญลอยกระทง วันนี้ไทยๆ ลอยลอยกระทง ส่งเขียนชื่อครอบครัวเราส่งไปกับ แม่น้ำให้เจริญรุ่งเรือง บางคนก็เขียนคำว่าให้หมด ทุกข์หมดโศกโรคภัยอย่ามากำกายนะคะ สาธุนะคะ รักๆทุกคนขอให้ทุกคนจง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ เพราะว่าเราคนดีคิดดีทำดี ใครดูคลิปนี้ก็ขอให้รวยรวยรวย